เริ่มทำการประกาศ
ต้องบอกว่าความสามารถของน้อง ๆ ตัวแทนจากสถาบันศึกษาต่าง ๆ ที่มาล่าฝันบนเวที True Academy Fantasia ซีซั่นที่ แปด แต่ละคนนะคะมีความโดดเด่นไม่แพ้กันเลยค่ะทำเอาคณะกรรมการนี่ถึงกับต้องกุมขมับกันเลยทีเดียว เพราะว่าน้อง ๆ แต่ละคนความสามารถกินกันไม่ลงจริง ๆ นะคะจนในที่สุดก็ได้ตัวแทนจากสถาบันมาทั้งหมด เก้า คนค่ะ
เพราะว่าน้องๆแต่ละคนเขาเหมือนถูกเลือกมาแล้วขั้นหนึ่งนะคะจากมหาวิทยาลัยแล้วก็จากโรงเรียน เพราะฉะนั้นทุกคนน่ะก็มีทีเด็ดของตัวเองอ่ะแต่ว่าบางคนถ้าพลาดก็จะพลาดเพราะว่าความตื่นเต้น เพราะว่าน้องบางคนก็ยังเด็กมากนะคะอาจจะยังไม่เจนเวทีมากพออะไรเงี้ยนะคะก็แต่ว่าถ้าพูดถึง ความสามารถแล้วไล่เลี่ยกันมากเบียดบี้กันจนแบบไม่รู้จะเลือกใครดีอะไร
สามารถของเก้าคนนี่ ค่อนข้าง
กันจุดเด่นแต่ละคนก็ต่างกัน
ใช่
แต่ละคนแบบว่าสไตล์ต่างกันเลยแต่ลูกทุ่งปีนี้มาแรงค่ะ
ครูแล้วก็พี่ๆทั้งหมดเนี่ยคือเอาเกณฑ์ลูกทุ่งเป็นหลักอย่างหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าต้องต้องแยกให้ออกตรงที่ว่าถ้าร้องหลักลูกทุ่งได้แล้วแล้วแยกออกได้เนี่ยคือจะร้องอย่างอื่นได้ดีเพราะว่าจริงๆแล้วลูกทุ่งเนี่ยเป็นอะไรที่ร้องยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าร้องลูกลูกทุ่งได้แล้วไปร้องเป็นไทยสากลแล้วก็ร้องเป็นฝรั่งได้โดยที่แบบไม่ติดลูกทุ่งเนี่ยจะถือว่าเทคนิคเนี่ยจะออกมาได้ดีซึ่งปีนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องๆคนไหนทำอย่างนี้แล้วทำออกมาได้ชัดเจนเนี่ยถือว่าถือว่าดีเลยแหละซึ่งเนี่ยเก้าคนที่คัดออกมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย
ดีใจมากๆคือได้มีโอกาสสานฝันของตัวเองอะค่ะวันนี้
ดีใจมากค่ะการที่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านถือว่าเป็น ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะได้ไปเรียนรู้ได้ไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆเช่นการเต้นการร้องเพลงการแสดงอะไรแบบนี้ค่ะก็คงต้องปรับตัวเข้าหากัน
ก็ดีใจแล้วก็ตกใจงงทุกอย่างผสมกันหมดเลย <laughs> ค่ะก็ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ใช่ครับคิดถึงแม่ครับแม่แม่บอกว่า อยากเห็นผมอยู่บนเวทีแล้วก็แต่งตัวหล่อๆมีคนเชียร์เยอะ
ก็ ตื่นเต้นมากค่ะตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้เข้ารอบนะคะก็ทำตามความทำเต็มความสามารถของตัวเองค่ะ
คือผมคิดว่าการเข้าในบ้านได้อะไรหลายๆอย่างแน่นอนที่สำคัญคือมิตรภาพนะครับผมมันขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมยังไงก็ ก็รู้สึกดีใจอะนะ
นอกจากความสามารถที่จะงัดกันมาโชว์แบบไม่มีกักนี้พี่เป้เราก็แดนซ์ด้วยแต่ละคนนี่มีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
หนูยอมหนูยอมรับว่ามีบ้างค่ะ อ๋อก็คือศาลเจ้าที่หมู่บ้านนะคะก็บ่นว่าถ้าหนูได้หนูจะชุดใหญ่เลยค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้ขอพรอะไรมากค่ะก็คือขอให้เราทำเต็มที่ที่สุดนะคะ
ก็มีไหว้พระพิฆเนศ ก็ขอพรให้เราให้วันนี้เราทำเต็มที่ที่สุดทำให้ดีที่สุดอย่าตื่นเต้น
ผมจะแก้บนหมดหรือเปล่า
นั่นนะสิ
ต่อไปกลับไปต้องไปแก้บน
ก็มีบนบานไว้หลายที่ครับ ไม่รู้จะแก้หมดหรือเปล่า แต่เดี๋ยวพยายามเคลียร์ๆกันไปแก้
ก็เนี่ยค่ะ เจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อมอดินแดง เป็น อ่าเจ้าพ่อประจำมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
แผ่เมตตาครับ แผ่เมตตาทำวัดเช้าทำวัดเย็นครับผม มากกว่าเพราะว่าเพิ่งบวชมา อาจจะเป็นพระบุญส่งไงครับ
แหมแบบนี้เรียกว่ามากับดวงและความสามารถกันจริงๆนะคะ แต่ใครที่พลาดจากตัวแทนสถาบันไปเนี่ยก็ยังสามารถกลับมาแก้ตัวได้ใหม่นะคะ กับการ audition ในวันที่ สิบสามถึงสิบหก นี้ ซึ่งการ audition จากทั่วประเทศนะคะ ก็จะคัดเลือกทั้งหมด สิบห้า คนค่ะ รวมทั้งหมดนักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ แปด นี้นะคะ จะเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนค่ะ
ทุกๆคนที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไปนะคะ อย่าลืมถ้าเกิดว่า